มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะช่วงนี้ในดวงของการงานขอให้ตรวจงานให้ดี อย่าให้มีการผิดพลาดขึ้น ถ้าผิดพลาดไปขอให้ก้มหน้ารับด้วยความเต็มใจแล้วแก้ไขค่ะ รับรองว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การเงิน ช่วงนี้ดวงการเงินก็ยังเข้ามาไม่ได้ตึงมือมากนัก แต่ก็ยังมีรายจ่ายที่พอสมควร แต่ก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินค่ะความรักคนมีคู่ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ต้องดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันมากที่สุดค่ะ คนโสดมีรักและวุ่นวายอยู่แบบสบายๆดีที่สุดแล้วค่ะ สุขภาพระวังในเรื่องของสายตาให้มากค่ะ ในช่วงนี้ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะทำงานเป็นหมู่คณะหรือมีงานที่จะต้องทำร่วมกันขอให้คุยกัน แล้วก็เคลียร์ปัญหาพูดถึงจุดดีจุดด้อยในการที่เราจะต้องแก้ไข ให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การเงินอาจจะต้องมีการเดินทางโยกย้ายไม่เป็นไรค่ะ เพราะเป็นการพิสูจน์ว่าทุกอย่างคุณสามารถที่จะทำได้ ความรักคนมีคู่ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหันหน้าคุยกันโดยเหตุและผลค่ะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้คนโสดพระเจ้ายังไม่ได้โยนคนถูกใจมาให้ในช่วงนี้ค่ะ สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะ สิ่งที่ทำอยู่ยังไม่ลอยตัวนะตอนนี้ต้องพยายามอีกนิดนึงค่ะ มันจะผ่านไปได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะคุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่การเงินยังมีสภาพคล่องอยู่ แต่ก็ต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของการใช้เงิน ส่วนใหญ่แล้วก็จะหมดไปกับการกินและการเที่ยวต้องพอในเรื่องนี้นะคะ ความรักคนมีคู่ค่ะ ถ้าพูดแล้วไม่ถูกหูกันในช่วงนี้ขอให้เงียบก่อนค่ะ เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอย่างไรแล้วอย่างนั้นเลยค่ะ คนโสดคิดถึงแต่เรื่องงานจนไม่มีเวลาตามหารักสุขภาพระวังในเรื่องของโรคเก่าที่จะกลับมาถามหาค่ะ ทานยาแล้วพบหมอให้ตรงตามเวลาค่ะ มาดูคนเกิดวันพุธของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะทุกอย่างขอให้ใจเย็นๆค่ะ ถึงบางครั้งจะมีการน้อยอกน้อยใจไปบ้าง แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ขอให้เพียงเราเข้าอกเข้าใจในเนื้องานเพียงพอแล้วค่ะการเงินดวงการเงินมีปัญหานิดหน่อยค่ะ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ แต่ทางที่ดีหางานเสริมเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ จะทำให้ทุกอย่างไม่ตึงมือได้ในอนาคตค่ะ ความรักคนมีคู่ค่ะ มีอะไรก็ขอให้คุยกันค่ะ บางครั้งในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่หันหน้ามาพูดคุยกันและหารายได้เพิ่ม เสริมก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคนโสดเพื่อนที่คุยกันจะมาบอกว่าขอดูแลเรานะคะ สุขภาพจะยกของหรือทำอะไรขอให้ระมัดระวังค่ะ ถ้ายกผิดท่าอาจจะทำให้บาดเจ็บและมีอาการปวดหลังได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะอาจจะเป็นช่วงที่หงุดหงิดเบื่อและเซ็งในเรื่องของงานที่กำลังทำอยู่ แต่ขอให้ใจเย็นๆค่ะ ถ้ายังไม่ได้งานใหม่ยังไงแล้วต้องทำต่อไป รอได้งานใหม่แล้วค่อยเปลี่ยนค่ะ ตอนนี้ให้ตั้งใจแบบสุดๆค่ะ การเงินมีปัญหาไม่ลงตัวบ้างก็ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่ะ หารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางดีที่สุดค่ะ ความรักคนมีคู่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้ ถ้าเงียบได้ช่วงนี้เงียบไปก่อนค่ะ ให้มันผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อน คนโสดอกหักดีกว่ารักไม่เป็นค่ะ สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปไหนก็ต้องระวังอาจเกิดบาดเจ็บได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆให้ทำทำให้การงานในช่วงนี้ดีแบบสุดๆ มีความขยันเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นงานที่คุณชอบอยู่แล้วค่ะ การเงินมีปัญหาการเงินอาจจะคิดไม่ตกช่วงนี้อย่างไรแล้วหารายได้เสริมค่ะ เป็นดีที่สุด หรือไปพบผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือจะมีทางออกให้ค่ะ ความรักคนมีคู่ มีแฟนแล้วระวังมือที่3จะเข้ามาอย่าให้ความสำคัญกับเขามากนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะผ่านไปจะไม่มารบกวนเราค่ะ คนโสดระวังจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาคุยค่ะ สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ของวันอังคารที่ 27 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะช่วงนี้มีงานชุกมากค่ะ แต่ก็สนุกค่ะ เพราะเป็นงานที่เราชอบ แล้วก็แสดงผลงานให้เจ้านายเห็นจึงทำให้สุขสุดๆค่ะ การเงินหนี้สินเริ่มเคลียร์หมดทำให้ตอนนี้หายใจหายคอขึ้นมากเลยค่ะ เพราะไม่มีหนี้สินเข้ามากวนใจจนทำให้เราเกิดอาการตึงมือเหมือนเมื่อก่อน และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความรักคนมีคู่ รักกันหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ค่ะ คนโสดเนื้อคู่ยังไม่มาค่ะ สุขภาพดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อาจทำให้ไม่สบายได้ค่ะ